สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการแก้นะครับ ปรับแก้ MODEL PDCA นะครับ แบบที่สองนะครับ ซึ่งแบบที่สองเนี่ยนะครับ ผมก็ทำไว้สี่แบบนะครับ อันนี้แบบที่หนึ่งนะครับ แบบที่สองนะครับ แบบที่สามนะครับ แล้วก็แบบที่สี่นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับวิธีการแก้ไขไฟล์นะครับผม อ่านะครับแบบทุกแบบก็สามารถที่จะแก้ไขไฟล์ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อนะครับ ชื่อโรงเรียนตรงนี้นะครับ หรือว่าโมเดลนะครับโมเดลที่เราได้คิดขึ้นมานะครับ เราก็สามารถที่จะมาปรับแก้ได้นะครับตรงนี้นะ สามารถที่จะลบออกนะครับ หรือว่าเพิ่มนะครับจำนวนตัวอักษรตรงนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็กล่องข้อความตรงนี้ก็เราก็มาใส่ได้เลยนะครับตรงนี้นะครับสามารถที่จะเปลี่ยนนะครับตามโมเดลที่เราได้คิดขึ้นมาได้เลยนะแล้วก็ใส่ข้อความนะครับ ในแต่ละตัวว่าแต่ละตัวเนี่ยนะครับ แปลความหมายนะครับหมายถึงอะไรนะครับ ชื่อโรงเรียนนะครับตัวนี้เขาสามารถที่จะปรับแก้ได้หมดเลยนะครับ ส่วนพื้นหลังนะครับ พื้นหลังเราก็สามารถที่จะเอาออกได้นะครับ พื้นหลังนะครับเอาออกได้นะหรือว่าใครไม่ชอบแบบว่าแบบกราฟิกนะครับ เราก็สามารถที่จะลบออกไปได้เลยนะครับผม อันนี้นะครับแบบที่มาดูแบบที่สองนะครับ แบบที่สองก็นะครับ เป็นรูปแบบกราฟิกที่แนวแนวขึ้นไปข้างบนนะครับผมก็ปรับแก้ได้นะครับอ่ามันปรับแก้ได้เหมือนกันนะครับผมแก้โมเดลที่เราคิดขึ้นมานะครับ จะเพิ่มนะครับ หรือว่าลบออกก็ได้นะครับ ตรงนี้นะผืนก็นะครับ ก็แก้ได้เหมือนครับผมแบบที่สามครับ ที่สามแล้วก็แบบที่สี่นะครับ ที่สี่สามารถที่จะตรงนี้นะครับ ผมก็ได้รวม layer ไว้นะครับ ตรงนี้นะ เวลาไปไหนก็จะไปกันตั้งกลุ่มนะครับเพื่อสะดวกในการเคลื่อนย้ายนะครับ เราสามารถที่จะปลดล็อกนะครับการรวม layer นะครับ ก็คือนะครับเราจะคลิกขวานะครับ แล้วก็มาที่การจัดกลุ่ม แล้วก็ยกเลิกการจัดกลุ่มนะครับจะไฟล์ก็จะ layer ก็จะแยกออกจากกันนะครับผมที่ผมรวมไว้ก่อนนะครับ ถ้าหากนะครับ ติดขัดยังไงนะครับ หรือว่า ไม่เข้าใจ ตรงไหนนะครับ ก็สามารถที่จะ เขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมก็จะมา ช่วยตอบให้นะครับผมก็คลิปนี้นะครับก็ขอบคุณครับ